ครับถึงหน้าเทศกาลของผึ้งป่าที่มาหาขน มาหาน้ำลำไยในช่วงฤดูลำไยออกดอกออกผล ตั้งแต่เดือนมกรา กุมภาเป็นต้นไปนะครับเอ่อโดยการวิธีทำโก๋นผึ้งนั้น ก็จะไปหาตัดเอาต้นไม้คือเอ่อส่วนมากนะครับที่จะนิยมกันก็คือต้นมะพร้าว ต้นไม้ตาลที่ตายแล้วนะครับนำมาตัด โดยใช้ขนาดหกสิบเซน นะครับความสูงหกสิบเซนมาเจาะแล้วก็ทำเป็นโกนผึ้งทำเป็นรังผึ้งคือผึ้งมาอาศัยอยู่นะครับโดยกลวิโดยกลวิธีต่างๆในการทำก็เป็นเคล็ดลับของแต่ละคนนะครับเป็นเทคนิคของแต่ละท่านที่จะทำคือผึ้งมาอาศัยอยู่นะครับในช่วงของเอ่อ ลำไยออกดอก ส่วนสำหรับ น้ำผึ้งนั้นนะครับ มีเท่าใดก็ตึงบ่ค้างนะครับมีเท่าใดก็ตึงบ่เหลือมีการสั่งจองตลอดผึ้งนี้คือผึ้งธรรมชาติผึ้งที่ออกมาจากป่านะครับมาหากินดอกลำไยในช่วงที่ลำไยกำลังออกดอกออกผลนะครับ เอ่อ เราจะ เก็บเกี่ยว น้ำผึ้งนะครับเริ่มผึ้งจะเริ่มมาหาโกนตั้งแต่เดือนมกรากุมภา นะฮะเป็นต้นไปแล้วจะไปสิ้นสุดดอกลำไยเอาในประมาณเดือนมีนาเมษานะครับแล้วเราจะเริ่ม เอาน้ำผึ้งในประมาณ ดอกลำไยหมดนะครับก็ราวๆเดือนเมษาเป็นต้นไปนะครับถึงจะได้จำนวนน้ำผึ้งเยอะนะครับพอสมควร รังนึ่งนะครับถ้าน้ำผึ้งถ้าแม่ผึ้งมาอาศัยเยอะก็จะได้นักถึงสิบขวดสิบเอ็ดขวดหรือสิบสองขวดแล้วแต่ขนาดของกลและก็จำนวนของแม่ผึ้งแล้วก็ประกอบกับ ลำไยที่มันติดดอกออกผลเยอะลำไยปีไหนเยอะนะครับผึ้งก็จะออกมาเยอะ ก็จะได้น้ำผึ้งเยอะนะครับตามจำนวน ของกลของผึ้งที่มาอาศัยอยู่ครับ